มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีธนู เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกขอขมากรรม ใบที่สองถวายเทียนใบที่สามจัดของไหว้สัมภเวสีแม่โว้ยไพ่ใบแรกก็ขอขมากรรมซะแล้วชาวราศีธนูเป็นคนที่ทำอะไรและเต็มที่สุดกำลังเพื่อนฝูงรักใคร่รักใครรักจริงแต่อย่าให้ชาวราศีธนูเกลียดนะครับถ้าชาวราศีธนูเกลียดขึ้นมาเมื่อไหร่หน้าก็ไม่มองต่อให้เป็นเพื่อนเนี่ยคบกันมาเนี่ยนะ5 ปี 10 ปี 20 ปีวันหนึ่งผิดใจกันไม่คุยกันนะ แต่ไปง้อหน่อยถ้าอยากจะคุยกับชาวราศีธนูไปง้อหน่อยเพราะชาวราศีธนูขี้ใจอ่อนบางคนรักเพื่อนมากถอดทองนะฮะให้เพื่อนเลย เพื่อนเงินไม่มีไอเราก็เงินไม่มีนะฮะถอดทองให้แม่งเลยนึกออกไหมคุณผู้ชมชาวราศีธนูเป็นแบบนี้แล้วปัญหาชีวิตมันเข้ามาเยอะบางคนบอกว่าอาจารย์เนี่ยเปลี่ยนงานมา 3-4 งานแล้วบางคนบอกโอ้โหสมัครงานตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วสมัครยังไม่ได้เลยยังไม่มีใครเรียกทำงานเลยเงินทองก็ไม่มีวันนี้ไพ่รัตนะจับไพ่ขอขมากรรมได้ผมขึ้นให้คุณผู้ชมดูและคุณผู้ชมไปท่องบทขอขมากรรมนะครับไปท่องที่หน้าหลวงพ่อเบาเอิงก็ได้นะฮะไปท่องที่หน้าสมเด็จพุทธาจารย์โตก็ได้หรือวัดวาอารามใกล้บ้านของคุณผู้ชมให้เคราะห์ให้กรรมตรงเนี้ยมันออกพ้นจากคุณผู้ชมไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบดีนะครับเพราะบางคนเขาสอบถามผมแหมอาจารย์ฉันติดอะไรหนูติดปัญหาอะไรติดปัญหาตรงไหนพอไพ่ขอขมากรรมมาได้ขอขมากรรมสักครั้งหนึ่งบางทีเราเคยทำให้ไข่เลือดตกยางออกเคยทำให้ไข่เสียน้ำตาเขาโกรธเขาแค้นเขาแช่งชักหักกระดูกเราก็ไปขอขมากรรมเขาสักนิดหนึ่งเวลาหากินนะครับเวลาหางานมันก็ง่ายจะได้ไม่ติดขัดไม่ฝืดเคืองครับไพ่ใบที่สองถวายเทียน คุณผู้ชมไพ่ถวายเทียนเหมือนแสงสว่างแห่งปัญญา การถวายเทียนครั้งนี้เหมือนนำความสว่างนำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่ชาวราศีธนูและไพ่ถวายเทียนเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูครั้งนี้คุณผู้ชมครับชาวราศีธนูซื้อเทียนเล่มเล็กนะอย่าไปซื้อเล่มใหญ่นะเอาเล่มเล็กๆพอนะไม่ต้องเล่มใหญ่นะไอเทียนถูกสุดเลยอ่ะไอมัดนึงเนี่ย15 บาท 20 บาทเอาไปถวายพระสักนิดนึงนะครับเวลาบางทีนะฮะเขาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเขาไหว้อะไรกันเขาจะได้รู้ว่าจะได้เอาเทียนเราเนี่ยไปใช้บางทีซื้อเล่มใหญ่เกินมันมัดพร้อมกับธูปไม่ได้ คุณผู้ชมนึกออกไหม เอาเทียนเล่มเล็กเนี่ยแหละครับไปถวายสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วอธิษฐานว่าโปรดจงนำแสงสว่างแห่งการเงินมาให้ข้าพเจ้า ลูกช้างติดขัดฝืดเคืองมานานเหลือเกินคุณผู้ชมไปทำตามนี้นะครับ ไปทำตามนี้เดี๋ยวมันผ่านได้ไม่ต้องกังวลใจไปลองดู ไปทำดูแต่อย่าลืมนะครับทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ปัญหาต่างๆพร้อม แก้ไข พร้อมที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยก้าวข้ามอุปสรรคตรงนั้นน่ะได้อย่างแน่นอนใบสุดท้ายจัดของไหว้สัมภเวสี คุณผู้ชมครับไพ่จัดของไหว้สัมภเวสีเนี่ยบางคนเขาบอกผมนะแหมจานนะอีชั้นเนี่ยดูคลิปมานะเขาบอกนะแหมอย่าไปไหว้ผีไหว้สางนะเดี๋ยวผีมันจะตามมาคุณผู้ชมผมพูดตลอดเลยนะเกือบทุกคลิปนะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมไอ้นี่หรือเปล่านะจำกันได้ไหมคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับในขณะที่ผมเด็กๆเนี่ยพ่อผมเนี่ยแกเป็นคนชอบเลี้ยงพระ แกเลี้ยงทุกปีปีนึงแกจะเลี้ยงครั้งสองครั้งอ่ะนึกออกไหมแกคนโบราณอ่ะคุณผู้ชมแล้วแกก็จะทำห่อหมกแกทำเองนะแกไม่ซื้อนะพ่อกับแม่ผมก็จะทำห่อหมกถวายพระแล้วก็มีแกงเนื้อนะฮะแกงเขียวหวานมัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงเนี่ย นึกออกไหมคุณผู้ชมแกก็จะทำมีน้ำพริกกะปิน้ำพริกลงเรือนะแกก็จะนิมนต์พระมา5รูปบ้าง9รูปบ้างพอเสร็จเรียบร้อยแกก็จะแบ่งอาหารถวายพระเนี่ยนะฮะใส่กระทงและแกก็จะบอกผมว่าเฮ้ยเอ็งเอาไปให้สัมภเวสีเขากินหน่อยวะเขาจะได้เอาโชคเอาลาภมาให้ คุณผู้ชมเชื่อไหมผมทำตั้งแต่อยู่ป.3 ป.4 จนวันนี้ผมอายุ40กว่าแล้วผมก็ไม่เห็นมีผีตัวไหนตามผมสักตัวหนึ่ง ทำไปเถอะครับคุณผู้ชมอย่างน้อยมันเป็นการกระชับดวงอย่างน้อยมันเป็นการเสริมดวงเสริมมงคลวางไว้หน้าบ้านไข่ต้มสักลูกนึงข้าวสักถ้วยนึงนะน้ำสักแก้วนึงวางหน้าบ้านนะคุณผู้ชมนะอย่าวางในบ้านนะพอวางในบ้านสมมุติเราไหว้ตอนคืนลืมเก็บเงี้ยผัวกลับมาจากที่ทำงานเนี่ยยายมานั่งกินอะไรในบ้านฉันเนี่ยแหมตกใจเชียเห็นยายกำลังนั่งกินเลยอันนี้ก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมนะวางไว้ข้างนอกครับเขาจะได้เอาโชคเอาลาภมาให้คุณผู้ชม ก่อนจากกันวันนี้ครับผมอยากให้ชาวราศีธนูที่เป็นที่รักทุกท่านช่วยพิมพ์คำว่าราศีธนูให้ผมสักครั้งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานธุระจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญบารมีตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีธนูทุกท่านครับเหนือสิ่งอื่นใดคุณผู้ชมแชร์คลิปนี้ไปนะครับให้กับเพื่อนๆในกลุ่มนักเรียนนะฮะในกลุ่มที่ทำงานเพื่อนเก่าบ้านเก่าญาติพี่น้องบอกบุญเขาสักนิดหนึ่ง ในขนาดที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าบุญเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ได้ไปทำนะแต่ถ้าเราบอกบุญใครนะและเขาไปทำนะบุญที่ได้นะก็เท่ากับที่เขาไปทำส่งผลมาถึงเราเหมือนกันฉะนั้นคุณผู้ชมแชร์ไปครับในกลุ่มต่างๆให้ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายคุณผู้ชมได้ทำกันได้ฟังไพ่รัตนะได้ฟังเทคนิคดีๆกัน คุณผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่ พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ 40-50 ปีอ่ะผมว่าคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านนี่แหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ได้นะครับเดี๋ยวท่านจะงงแหม แหมลูกอีฉันนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะมันนะอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปิดทิ้งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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 